การเจรจาใกล้บรรลุผล Bivol ปะทะเบนาวิเดส ไฟหยุดโลกที่แฟนหมัดมวยรอคอย
This is Nanana Thailand.
Boxing News YouTube channel.
If you're into boxing,
Boxing.
we have something in common.
สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวยเราคือพวกกันนะเชื่อว่าสโลแกนนี้แฟนมวยจำได้ดีและผมแอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนดาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามารายงานตัวนะครับวันนี้ก็มาแนวแบบวิทยุวิทยุหน่อยนะครับฟังข่าวมวยกัน ก็ตามหัวข้อที่นำเสนอไปเลยนะฮะแหมเขาบอกว่าใกล้บรรลุผลใกล้บรรลุข้อตกลงกันแล้วสำหรับการฟาดปากกันของดมิทรี บิโวลกับเดวิด เบนาวิเดสนะฮะซึ่งไฟนี้ถ้าเกิดเกิดขึ้นเนี่ยก็ จะเป็นไฟอีกไฟหนึ่งที่แฟนมวยทั่วโลกนั้นให้ความสนใจมากๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าต่างคนต่างเก่งนะฮะบางคนก็อาจจะสงสัยในตัวของเบนาวิเดสว่าเฮ้ยเก่งจริงเปล่าวะหรือว่าแค่โฆษณาชวนเชื่อกันแน่นะครับต้องบอกว่าตอกย้ำความร้อนระอุของศึกมวยโลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับเมื่อมีรายงานว่าดมิทรี บิโวลที่เพิ่งจะล้างแค้นคู่ปรับคนเดิมอย่างอาร์เธอร์ เบเทอร์บีเยฟส์นะครับนักมวยที่ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้เขาเป็นคนแรกเนี่ยนะครับและเขาก็บังคับขืนใจนะยัดเอาความพ่ายแพ้หนแรกให้กับเบเทอร์บีเยฟเช่นเดียวกันเอาไปเลยเอาไปเลยโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่ได้ ก็ต้องบังคับกันแบบนี้มีข่าวเล็ดลอดออกมาทุกคนบอกว่าเนี่ยมวยคู่นี้แหละก็คือ Bivol กับเบนาวิเดสซึ่งเบนาวิเดสเนี่ยเขามีดีกรีเป็นแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่นนี้นะครับ Light Heavyweight ก็ใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการขึ้นสังเวียนฟาดปากกันในช่วงปลายปีนี้นะครับข่าวนี้มันเล็ดลอดมายังไงเล็ดลอดมาจากอีตาคนนี้ครับจูเลียส จูเลียนุสจาก ESPN Knockout ก็รายงานว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับโดยคาดว่าจะมีการชกกันในช่วงฤดูร้อนนี้นะฮะ Bivol เจ้าของสถิติชนะ 24 แพ้ 1 น็อก 12 นะครับอยู่ในสังกัด Matchroom Boxing ในขณะที่ เดวิด เบนาวิเดสเจ้าของสถิติไร้พ่ายนะวันนี้นะครับชนะ 30 ไฟรวดน็อก 24 ก็อยู่ในสังกัดนะครับภายใต้การดูแลของ Premier Boxing Champions แล้วก็คนนี้นะฮะเป็นผู้จัดการแซมสันลิวโควิชนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะครับตาแซมสันลิวโควิชเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Boxing Scene ว่าเขารู้สึกประหลาดใจกับข่าวนี้ เนื่องจากเขาได้ส่งข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงมากให้กับ ทีมงานของทาง Bivol ไปเมื่อวันพฤหัสบดี แต่ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับจากทีมงานของ Bivol เลย บางทีอาจจะมีคนที่รู้ดีกว่าผมก็ได้นะ แต่ผมก็จะดีใจมากเหมือนกัน ถ้าผลมันออกมาเป็นอย่างนั้นนะลิวโควิชกล่าวกับ Boxing Scene เมื่อคืนวันอาทิตย์ก็บอกว่าบางทีพรุ่งนี้อาจจะมีคำตอบก็ได้ ลิวโควิชบอกต่ออีกว่าข้อเสนอของเขาเนี่ยได้รับการอนุมัติจาก Premier Boxing Champions หรือ PBC นั่นเองนะครับก็บอกว่า PBC นั้นอนุมัติแล้วนะครับ โดย กำหนดการคร่าวๆที่กำหนดเอาไว้ที่จะชกกันนะครับก็คือในเดือนกันยายน แต่ว่าก็บอกกับทีมงานของ Bivol ไปว่าสามารถเลือกเดือนที่เหมาะสมได้นะแล้วก็ในวันที่จะเป็นวันขึ้นสังเวียนเนี่ยเดี๋ยวทางทีมงานของบีนาวิเดสจะเป็นผู้กำหนดเองก็ให้ทางทีมงานของ Bivol กำหนดเดือนมา แล้วก็วันเนี่ยทีมงานของบีนาวิเดสจะเป็นคนกำหนดเองนะครับ ก็แฟร์ๆแบ่งงานกันนะ <laughs> ในข่าวเนี่ยบอกว่าข้อเสนอของลิวโควิชเกิดขึ้นเพียง 1 วันหลังจากที่สภามวยโลกสั่งให้ Bivol ป้องกันแชมป์กับเบนาวิเดสนะครับซึ่งเพิ่งเอาชนะเดวิดเมเรลจูเนียร์ไปได้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับจบแบบน็อกเอาท์เมื่อเดือนที่แล้ว อย่างไรก็ตามเตอร์กี้ตูกี้หรือตุรกีแต่ผมได้ยินคาเนโลเนี่ยออกเสียงว่าตุรกีนะตุรกีอัลลาชิกบอสใหญ่ของริยาดซีซั่นซึ่งเคยจัดดมิทรี Bivol มาแล้ว 4 ไฟท์นะครับในซาอุดิอาระเบีย ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ The Ring เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเขาโอ้ยอีนี่ไม่สนใจจัดการแข่งขันระหว่าง Bivol กับเบนาวิเดสอีกต่อไปแล้วไอ้นี่ก็จะไม่เสนอราคาในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยอีนี่คิดว่า Bivol รู้ว่าใครทำเพื่อเขาได้ แล้วก็ใครที่จะทำเพื่อเขาไม่ได้คำแนะนำสำหรับอีนี่ก็คือ Bivol เอ้ยเชื่อพี่แล้วจะรุ่งนะเพราะว่าทุกวันนี้ในวงการมวยอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอ้าวสรุปยังไงกันแน่ข่าวเนี้ยที่มันเป็นข่าวว่าใกล้บรรลุข้อตกลงเนี่ยมันออกมาจาก ESPN Boxing นะโดยตาจูเลียตแต่ต้นสังกัดของนักมวยทั้งสองฝ่ายยังปฏิเสธอยู่เลยโดยทางอีตาซัมสันลิวโควิชของ PBC ต้นสังกัดของเดวิดเบนาวิเดสบอกว่ายื่นข้อเสนอไปจริงๆแต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับมาจากทีมงานของ Bivol แถมทางฝั่งตูกิลอาร์ชิกแห่งริยาดซีซั่นซึ่งจัดมวยไฟใหญ่ๆนะฮะดึงนักมวย big name มาจัดในซาอุดิอาระเบีย พูดง่ายๆคือเป็นคนจ่ายเงิน ว่าอย่างนั้นเถอะก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับ พูดไปถึง Bivol ด้วยนะครับว่าอย่าไปล็อกแรกเลยมานี่ให้พี่จัดดีกว่ามันชัวร์กว่า ก็เหมือนอยากจะจัดไฟ 3 ระหว่าง Bivol กับเบเทอร์บีเยฟมากกว่าที่จะให้ Bivol นั้นไปชกกับทางเบนาวิเดสนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นแฟนมวยอ่ะอยากดูไตรภาค อยากดูภาค 3 ของ Bivol กับเบเทอร์บีเยฟหรือว่าอยากจะดู Bivol กับคู่ต่อสู้คนใหม่อย่าง เดวิดเบนาวิเดสมากกว่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับแฟนมวย คุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินหำใหญ่คนนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในวันนี้ สวัสดีครับ สรุปแล้วผมต้องเชื่อใครว่าจูเลียต ตูกี้ หรือว่าแซมสัน